กซ่านหรือไทย หอมหอมนวลปราง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานผ่านเพลงเช้าๆแบบนี้ครับ9นาฬิกาถึง 10นาฬิกานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเจอกันเป็นวันแรกนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่แบบนี้1กุมภาพันธ์วันนี้เจอกันเป็นวันที่2กับเรื่องราวดีๆเพลงเพราะๆและก็สุขภาพดีๆที่จะนำมาฝากกันในทุกๆวันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีคุณผู้ชมหลายๆท่านครับที่มีความสงสัยแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาที่สถานีของเราเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะในเดือนที่แล้วแล้วก็หลายๆเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเวลาเดียวกันนี้เนี่ย9โมงถึง 10 โมงเนี่ยนะครับจะเป็นเวลาในการออกอากาศซ้ำหรือว่ารีรันนะครับของรายการจัตุรัสการเมืองนะครับเมื่อวานมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับยังไงวันนี้เนี่ยนะฮะขออนุญาตแจ้งคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ารายการจัตุรัสการเมืองเนี่ยนะครับจะมีการออกอากาศซ้ำหรือว่ารีรันเนี่ยนะครับเป็นในช่วงเวลา 7 นาฬิกานะครับถึง 8 นาฬิกาในทุกๆวันนั่นเองนะครับยังไงคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการติดตามเรื่องข่าวสารบ้านเมืองหรือการวิเคราะห์เรื่องราวของการเมืองปัญหาสังคมต่างๆเนี่ยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาและหลังจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะมาติดตามเรื่องราวดีๆเพลงเพราะๆนะฮะสบายๆกับช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้กับเอกและก็รายการวันวานผ่านเพลงต่อเนื่องกันไปเลยนะฮะตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าแบบนี้เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเอกเตรียมเพลงมาให้คุณผู้ชมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับมีหลากหลายบทเพลงที่ไพเราะไพเราะนะครับที่เชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนไม่เสียเวลาครับวันนี้เราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะกับหนึ่งเพลงแรกวันนี้เป็นหนึ่งงานครับซึ่งเป็นผลงานการขับร้องจากคุณกุ้งกิติคุณเชียนส่งครับกับหนึ่งเพลงที่มีชื่อว่ารักคุณเข้าแล้วไปติดตามชมเลยครับ
รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยังฉันใด หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วเลยรักเข้าแล้วจนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจ เข้าสักวัน รักคุณเข้าแล้วเต็มสูบ แล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ ที่ผมยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ รักคุณเข้าแล้วเต็มส่วน แล้วคุณอย่าห่วงสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร เลยคุณ รักคุณเข้าแล้ว รักคุณเข้าแล้ว
ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะรักคุณเข้าแล้วครับหนึ่งงานจากคุณกุ้งกิติคุณเชียนสงนะครับต้องบอกว่าหนึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่มีความอมตะมากๆนะฮะคุณผู้ชมครับมีการร้องไว้หลากหลายศิลปินเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของคุณสุเทพวงศ์กำแหงนะครับคุณธนินอินทรเทพนะครับคุณชรินทร์นันทนาครก็ร้องเอาไว้นะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ได้ฟังกันไปสำหรับคุณกุ้งกิติคุณนั่นเองนะครับเอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ครับเริ่มต้นกันกับเรื่องราวดีๆดีกว่านะฮะวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องราวของเรื่องเล่าวันวานครับย้อนกลับไปนะฮะเมื่อปี 2536 นะครับวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับปี 2536 ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความภาคภูมิใจนะสำหรับคนไทยทั้งแผ่นดินเลยทีเดียวนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราหรือว่าในหลวงเนี่ยนะครับท่านทรงได้รับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับจากการประดิษฐ์คิดค้นนะฮะตัวกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะมีข้อมูลก็คือหลังจากที่เลขาธิการของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหลักครับที่สนองพระราชดำริในการพัฒนาเรื่องของแหล่งน้ำในประเทศไทยเนี่ยนะฮะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตครับให้ยื่นขอรับสิทธิบัตรนะครับเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนปี 2535 ครับและที่สำคัญครับต้องถือว่าเป็นสิทธิบัตรนะฮะในพระปรมาภิไธยนะฮะของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของไทยและของโลกด้วยนะครับ ได้รับมอบกันไปนะฮะได้มีการรับไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็หลังจากที่มีการมอบตรงนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2536 เนี่ยนะครับก็เลยมีการจัดนะฮะให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันนักประดิษฐ์นะฮะของประเทศไทยขึ้นมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับกังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกังหันน้ำเพื่อการบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศนะครับซึ่งเป็นสิทธิบัตรของในหลวงของเราเนี่ยนะฮะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชนนะครับการทำงานของเจ้าตัวกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับเป็นการหมุนปั่นเพื่อเติมอากาศ ให้น้ำเสียเนี่ยกลายเป็นน้ำดีนะครับสามารถประยุกต์ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคของประชาชนนะครับน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมรวมทั้งเป็นการเพิ่มออกซิเจนนะครับให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตรอีกด้วยนะฮะต้องบอกว่าประโยชน์เนี่ยหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะครับกับเจ้าตัวเครื่อง กังหันน้ำชัยพัฒนา ตรงนี้เนี่ยนะครับหลักๆเลยครั้งแรกที่มีการถูกสร้างขึ้นเนี่ยนะฮะมีการสร้างต้นแบบครั้งแรกเมื่อปี 2532 ครับแล้วก็นำไปทดลองใช้ในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองเนี่ยได้มีพระราชดำรินะครับให้ทางมูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากังหันน้ำซึ่งโครงสร้างและส่วนประกอบในส่วนที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับก็ได้รับการแก้ไขมาโดยตลอดนะครับในโครงสร้างนั้นเนี่ยนะฮะก็ได้มีการพัฒนานะครับให้มีการหมุนด้วยความเร็วถึง 1,450 รอบต่อนาทีนะครับโดยที่ซองตักน้ำเนี่ยนะครับหมุนด้วยความเร็ว 5 รอบต่อนาทีนะครับขับด้วยมอเตอร์ขนาด 2 แรงม้าครับและมีการปรับปรุงโครงสร้างในรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะฮะเรียกว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของการวิจัยเครื่องกลตรงนี้นะครับด้านประสิทธิภาพเนี่ยต้องบอกว่ามีการถ่ายเทออกซิเจนลงน้ำเนี่ยได้ประสิทธิภาพเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนะและที่สำคัญครับนอกจากที่เครื่องกังหันน้ำชัยพัฒนานี้เนี่ยนะครับจะได้รับสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับทุกๆคนชาวไทยนั่นก็คือ ทางองค์กรทางด้านของนวัตกรรมที่เก่าแก่ที่สุดของเบลเยียมนะครับได้มีการมอบรางวัลเหรียญทองครับจาก The Belgian นะครับ Chamber of Inventor นะฮะในงานบราเซลนะครับยูเลกาปี 2000 นะครับได้มอบรางวัลนี้ให้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการแสดงสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของโลกวิทยาศาสตร์ที่กรุงบรัสเซลนะฮะประเทศเบลเยียมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในอดีตนะฮะเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ย้อนไปเมื่อปี 2536 นั่นเองนะฮะเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจสำหรับ พระปรีชาสามารถนะฮะของในหลวงของเราของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีการคิดค้นนะฮะมีการประดิษฐ์ เครื่องกลต่างๆ เหล่านี้ออกมานะฮะเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์นะฮะแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะฮะให้กับปวงประชาของในหลวงท่านเนี่ยนะฮะก็ส่งผลให้พวกเราชาวไทยครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย โครงการต่างๆ อีกมากมายที่เป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับก็สร้างความสุขให้กับเรามากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องราวดีๆวันนี้ที่นำมาฝากกันแล้วเรื่องราวของสุขภาพก็ยังมีกันต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้ติดตามกันว่าวันนี้เอกจะนำเรื่องราวดีๆ อะไรมาฝากกันบ้างนะครับแต่คุณผู้ชมครับเรื่องราวของบทเพลงนะฮะก็ยังมีอีกหลากหลายบทเพลงที่รอคุณผู้ชมให้ได้ขอรับฟังเพลงกันเข้ามาครับต้องบอกว่าช่องทางในการติดต่อของเรายังเหมือนเดิมนะครับ2ช่องทางง่ายๆครับเริ่มต้นกันที่ SMS นะครับคุณผู้ชมสามารถพิมพ์ข้อความนะฮะก็พิมพ์ KK ครับตัว K 2 ตัวเว้นวรรคนะฮะตามด้วยชื่อเพลงที่คุณชื่นชอบเพลงที่คุณประทับใจครับส่งมาที่หมายเลข 04333 นะครับและอีกหนึ่งช่องทางสำหรับหมายเลขโทรศัพท์ครับมีน้องๆรอขอรับฟังเพลงจากคุณผู้ชมอยู่นะฮะคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่ 2 หมายเลขของเรา 029363204 นะครับและ 02 936 2066 2 หมายเลขโทรศัพท์เข้ามาขอเพลงกันได้เลยตลอดทั้งรายการนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคุณผู้ชมจะได้รับฟังหนึ่งเพลงจากผู้หญิงคนนี้คุณก้อยพรพิมลนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าสามหัวใจช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ